สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
ตอนนี้ค่ะคือ
วันนี้จะพามาดูดอก
ดอกมะนาวนะคะกำลัง
มะนาวนะคะ นี่คือมะนาวลายเม็ดค่ะ มันเป็นต้นมะนาวลายเม็ดนะคะ พามาดอกมาดูดอกสีขาวๆของมันนะคะ ตอนนี้ กำลังเป็นดอกเต็มต้นเลยค่ะ
นะคะตอนนี้
นี่นะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้ หอมกระจายฟุ้งเลยค่ะ ดอกสีขาวนะคะ สีขาวสดใส สะอาดตา หอมมากเลยค่ะ ก็จะยังมีลูกอยู่นะคะ ตอนนี้มันก็ยังมีลูกเป็นประปรายอยู่ แต่ว่า ตอนนี้ที่ออสเตรเลียนี่จะเข้าเป็นหน้าฤดู ออทัมนะคะ ฤดูใบไม้ผลิ
ลูกเล็กๆอยู่
ก็เลยจะเป็นดอกค่ะ มะนาวพวกนี้ก็จะเริ่มออกดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเราจะได้ ผลเยอะไหมนะ คอยดูนะคะ คอยดูรุ้นด้วยกันนะคะ ปีนี้ว่ามันจะได้ มีติดลูกเยอะไหม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะ เวลาที่มันมี เป็นลูกนะคะ
ดอกมันสีขาวหอมมากเลย
แต่ตอนนี้ก็ยังเห็นมีลูกอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ยังมีลูกอยู่ค่ะ ลูกเล็กๆค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะหล่นไปไหมนะคะ แต่ก็ต้องคอยมาลุ้นดูกันอีกทีนึง
อันนี้คือต้นมะกรูด
แต่ นี่
มันก็จะร้อน
ต้นต่อมานี่คือจะเป็นต้นมะมะกรูดนะคะ อันนี้จะเป็นมะกรูดค่ะ
แล้ว มีอะไรสวย
แล้วทีนี้จะพา
มีอะไรให้ดู
ไปเดินดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อยากขอแนะนำค่ะ อยากแนะนำเลยนะคะ
นี่ค่ะเราไปดูกัน
เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากค่ะ
ต้นนี้
ที่เรา
ไม่มีอะไรอยู่
ได้ทำเอาไว้
คืออะไรคะ
คือต้นหม่อนค่ะ
นกอะไรเนาะ
หรือต้นมัลเบอรี่นะคะ
มันเป็นสุด อันนี้นะคะต้น
แต่ภาษาอังกฤษจะเรียกมัลเบอรี่นะคะ
ต้นหม่อน
หรือถ้าคนไทยเราก็จะเรียกต้นหม่อนนะคะ
มัลเบอรี่
ตอนนี้ลมจะแรงนะคะ
ตอนนี้
ค่อนข้างแรงค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไป นี่นะคะ
ต้นหม่อนนี่คือเอา
ก็
เอาเชือกมัดไว้นะ
วิธีที่อยากจะเสนอจะบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ คือเอาเชือกนะคะ มามัดไว้
ง่าย
กิ่งนะไว้รวมกันนะคะ
ก็
ให้ พอมันโตแล้วมันก็จะโน้มลงมาเลยนะคะ ก่อนจะมัดไว้ เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ มัดรวมกันเอาไว้
นี่คือ
แล้วเสียงก็จะโน้มรวม รวมตัวกันออกมาเนี่ยค่ะ
คือมันมีชื่อ
ทำให้เก็บง่ายนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วมัน
ก็ยื่นมือไปเก็บลูกมันได้เลย
เอาเชือกต้นนี้
เนี่ยค่ะก็มัด รวมกันรวมกันเอาไว้ แล้วมันก็จะไม่มีกิ่งอะไรที่จะโผล่ขึ้นไปสูงเลยนะคะ มันก็จะโน้มลงมาเลยนะคะ ทำให้เราเก็บง่ายนะคะ ถ้าเอาเชือกมัดไว้นะคะ ตอนนี้ลมก็แรงนะคะ ตอนนี้ ก็เอามาถ่ายให้ดูวันที่มัน ลมค่อนข้างแรงแล้วตอนนี้ก็จะเป็นลูกแล้วนะคะ อันนี้ค่ะลูกก็จะเต็มเลยค่ะ ลูกมันยังสีแดงๆอยู่นะคะ ตอนนี้มันยังไม่สุกนะคะ ก็ลองชิมดูแล้วก็หวานมากเลยค่ะ ลองเอาชิมดู อันนี้ก็เหมือนกันนะคะที่มัดเอาไว้นะคะ จะเห็นเชือกนะคะ สีขาวบางๆ เชือกเล็กๆธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็ลูกมันก็จะดกมากเลยค่ะ มันก็จะโน้มลงมาหากันเนี่ยค่ะ ลูกก็จะเยอะมากเลยค่ะปีนี้ ใบก็อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ปลูกไว้ต้นเดียวเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เชือกคือที่ปลูกเอาไว้ที่มัดเอาไว้ มันก็จะโน้มลงมาจากต้นของมัน ก็จะยาวลงมาเลยค่ะ วิธีการมัดก็มัดง่ายๆเลยค่ะ มัดแล้วแต่
เลือกเอา
เลือกเอาดูว่าเราจะเอากิ่งไหน ก็มารวมๆกันแล้วมันก็จะ
เราจะมอง
มาตามลักษณะที่โน้มเลยค่ะ เพราะว่ากิ่งมันยาวมากนะคะเนี่ย พวกนี้ก็มัดเอาไว้แล้ว แล้วพวกต้นนี่ก็ต้นจะไม่สูงมากเลยนะคะเนี่ย เป็นแค่ต้น เตี้ยๆเองค่ะ ปลูกได้แค่ปีสองปีเองนะคะ เนี่ยค่ะจะโค้งลงมาสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่สูงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บง่ายมากค่ะ ใบก็อุดมสมบูรณ์มากเลย คิดว่าใบสักวันหนึ่งเราจะลองเก็บมาต้มดูนะคะ
ดู
ต้มทำเป็นชาใบหม่อนได้ไหม ดีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมีลูกให้พอได้เก็บนิดหน่อยค่ะ
จบ
แต่มันยังไม่สุกนะคะ เพราะว่ายังเห็นเป็นลูกสีเขียวอยู่เลยค่ะ ตอนนี้จะสีเขียวเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยนะคะ จะดกมากเลยค่ะปีนี้
ปีนี้
ถ้ากินไม่ทันนี่ก็ ก็จะร่วงเต็มพื้นเลยค่ะเมื่อปีที่แล้วนี่จะร่วงเยอะมาก
อันนี้ลูกดก
แต่ปีที่แล้วไม่ได้มัดนะคะ มันจะขึ้นไปสูงมากเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาลอง มัดเชือก
เยอะมาก
ดูค่ะปีนี้ แล้วมันก็ได้ผลดีมากเลยค่ะ มันก็ทำให้โน้มติดกัน ยาวมาเลย แล้วก็ โน้มลงพื้นทำให้เก็บง่ายค่ะ ยึดเก็บง่ายมากเลย เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ ได้ผลดีมากนะคะ ทำมันไม่ทำลายอะไร กิ่งให้แตกหรืออะไรเลยนะคะ ไม่ไม่ได้รับการบาดเจ็บเลยค่ะ เขาก็ยัง เป็นลูกให้เรา
แล้วที่พื้นนี่เราไม่
อยู่ดกเต็มต้นเลยนะคะ
เราก็ใส่พวกเศษอาหารนะคะที่
แล้ว พวกปุ๋ยนี่ก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนะคะ เป็นพวกปุ๋ยพวกเศษอาหารอะไรเนี่ยค่ะ ที่เอาไปใส่ทำคอมใส่คอมพอตนะคะ
เศษ
แล้วก็ลงมาวางใต้ ไว้ที่โคนต้นนะคะ วางไว้ที่รอบๆโคนเนี่ยค่ะ หรือว่าพวกเศษหญ้า
Mum, and I'm gonna wash my hair.
เท่านั้นเองนะคะ
Some of your coconut oil.
แค่นั้นเองนะคะทีนี้
ต้นนี้ต้นนี้สุด
ก็เลย เนี่ยค่ะ เวลา
นี่ดกมาก
มันก็จะสูงมากเลยค่ะ ตอนนี้มันก็จะเป็นต้นที่
เดี๋ยวต้อง
เป็นการใช้
อัปเดตดู
ที่เก็บง่ายมากค่ะ มันยืดต่ำลงมาเนี่ยค่ะ แต่ต้นมันก็จะขึ้นไป แต่ว่ากิ่งนี้มันจะโน้มลงมานะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ วิธีนี้อยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะคะ
ต้น
จะไปทำดูนะคะว่าจะได้ผลไหมนะคะ เพราะ ที่บ้านเราเนี่ยก็ใช้วิธีการอย่างนี้กันก็ที่สวนนะคะ เห็นเขาใช้กันอยู่นะ พวกที่เขาปลูก ต้นหม่อนขายนะคะ ลูกหม่อนขายเนี่ยค่ะ มัลเบอรี่นะคะ สามารถเอาไปทำเป็นน้ำ สุขภาพกินนะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ น้ำดื่มอะไรพวกนี้ เป็นอะไรที่สดชื่นมากเลยค่ะ เห็นต้นเขียวๆเนี่ยค่ะ น้อมลงมาสวยมากเลยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ